ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับ วันนี้ก็เป็นวันโกน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันมาฆบูชา พระอาจารย์ก็จะได้เอาหลักธรรมเกี่ยวข้องกับวันมาฆบูชาที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งวันมาฆบูชานั้น เป็นวันที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง มี สิ่งที่ปรากฏขึ้น อันเป็น ปาฏิหาริย์สี่ประการด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง เป็นวันที่ พระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันที่วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย สอง พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าได้ทรงบวชให้โดยตรง ข้อที่สามก็คือพระภิกษุสงฆ์ เหล่านั้นล้วนเป็นผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ทุกพระองค์ ข้อที่สี่เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง เสวยมาฆฤกษ์ ซึ่งพระพุทธเจ้าเมื่อ เห็นว่าพระภิกษุสงฆ์ ได้มาประชุมกันถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปแล้ว ก็ใช้โอกาสนี้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นหลักการ ได้นำเอาไปเผยแผ่ ให้กับ ผู้อื่นได้รู้ตาม อันเป็นบรรทัดฐานที่มี รูปแบบอย่างถูกต้อง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง เช่น รักษาศีลห้าเป็นต้น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของมึนเมา ข้อที่สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม เช่น กุศลกรรมบถสิบ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีการฟังธรรม มีการเผยแผ่หลักธรรม เป็นต้น การอนุโมทนาบุญเป็นต้น ข้อที่สาม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ คือหมายถึงว่าการที่มีสติ ดูแลจิตไม่ให้เข้าไป ให้เกิดความเศร้าหมองกับกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่อไปพระพุทธเจ้าได้แสดงหลักการเอาไว้อีกว่า ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานนั้นเป็นธรรมอันยิ่ง ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การพูดการไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย การสำรวมในพระปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค การนอนนั่งในที่สงัด มันประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ทำหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี่คือ หลักการ และหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ให้เป็นหลักใหญ่ๆ อันเป็นหลักที่ จะต้อง เอาไปปฏิบัติและพร่ำสอนผู้อื่น หมายความว่าการที่ เราจะ เอาหลักธรรมไปเผยแพร่อันเป็นหลักนั้น นะ คือจะต้องให้เขาละชั่วทำแต่ความดี และ ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วหลักการนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะนำเอาไปใช้ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย เมื่อปฏิบัติดังนี้แล้ว เขาจะได้พบกับความสุขความเจริญ ทั้งทางกายทางใจ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เพราะว่าการที่ เราละชั่ว ผลแห่งความชั่วก็จะไม่มีเกิดขึ้นกับเรา เช่นเราไม่ฆ่าสัตว์ เราก็จะไม่อายุสั้น เราก็จะไม่เจ็บป่วย เราไม่ลักทรัพย์ เราก็จะไม่ถูกโกง ไม่ถูกปล้น ไม่ถูกจี้ เป็นคนที่มีทรัพย์สินมั่นคง เราไม่ ประพฤติผิดในกาม ครอบครัวก็จะมีความสุข เราไม่พูดเท็จ ก็จะรับความนับถือจากผู้อื่น เราไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่ดื่มเสพยาบ้า ไม่เสพกัญชา เฮโรอีนยาเสพติดใดๆ ก็จะทำให้เรามีสติมั่นคงไม่ฟั่นเฟือน และไม่ก่อความเสียหายอื่นๆตามมา เพราะว่าขาดสติขาดปัญญา ดังนี้เป็นต้น ถ้า ใครก็ตามที่ หมั่นทำบุญเอาไว้อยู่เป็นเนืองนิด บุญกุศลก็จะส่งผลให้ได้รับความสุขความเจริญ เช่นให้ทานก็จะเป็นคนมั่งมีสีสุขด้วยโภคทรัพย์ต่างๆนานา แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินที่นา บ้าน รถยนต์ หรือสิ่งต่างๆที่เขาปรารถนา เพราะว่าเขาได้ทำเหตุเอาไว้ ได้ให้ทานเอาไว้ นะ การรักษาศีล ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองไม่ให้ตกไปสู่สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆนานาการเจริญภาวนาเขาก็จะได้รับความสุขแห่งการเกิดสมาธิมีสติ มีปัญญาเกิดขึ้นทำให้เกิดการพิจารณาขันธ์ห้า ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง จน เห็นกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะความไม่งาม อาทีนวะความเป็นลางแห่งโลกในสังขารทั้งหลาย ในรูปนามนามนำของ เราท่านทั้งหลาย ดังนั้นก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงไม่หลงไหลไปตามกิเลสตัณหาอุปาทานจนทำให้ขัดเกลากิเลสในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ด้วยประการฉะนี้แลเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายเมื่อได้สดับรับฟังนี้แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลาย นะได้สร้างบารมีด้วยการเผยแผ่ธรรมะนี้ออกไปด้วยการแชร์ นะด้วยการกดไลค์นะในช่องหนึ่งร้อยแปดสาระประโยชน์นี้ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นสืบต่อไปเพื่อให้เขาได้เกิดแสงสว่างแห่งสติปัญญาและจิตวิญญาณและขอประชาสัมพันธ์ ถ้าท่านใดที่อยากจะปฏิบัติธรรม ที่วัดสองพี่น้องจังหวัดปทุมธานี นะก็ สมัครมาได้นะที่ พระอาจารย์สมพรสมปรารถนาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า เดือนละครั้ง ในวันเสาร์ต้นเดือน แล้วก็จำกัดจำนวนด้วยนะก็คือ ครั้งละสิบท่านเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครลงทะเบียนช้าก็จะเต็มก่อน นะแล้วก็ต้องรอต่อไป ดังนั้นใครสนใจ เข้ามาปฏิบัตินะแต่ก็ต้องเคร่งครัดในระเบียบวินัยนิดนึงนะเชื่อฟังครูบาอาจารย์ อย่างเคร่งครัด ก็ จะได้เข้ามาศึกษาและปฏิบัติเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงเพื่อการพ้นทุกข์ ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยประการฉะนี้แลสา